บัดนี้นักเสือนฟังเรื่องมหาเวทสาดกอาตมาสิได้บรรยายโยกเทศนาจะสอนเป็นคำก่อนสำเนียงแหล่กระแสเสียงสันสีกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้เห็นตอง นะขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนหมดสุคนที่มาฟังให้เจือจำเอาไว้ นะตอนพระโพธิญาณไทยของเฮาเสวยศาสตร์เป็นมหาเวทานผู้ท่านสร้างแต่งกุศล ปารมีนอเลื่อนล้นเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับว่าเป็นแนวทางได้ย่างตามงามหลนจังว่าคนผู้ใดโอกะทำตามของเหตุหวนลำลึกระนึกไปว่าคนนั้นประเสริฐหลาย นะนี่หากเป็นศาสตร์ไทยที่ยิ่งใหญ่โพธิสัตว์ถาดมาปีนนอองค์พระพุทธโคดมเจ้า อาตมาสิได้นำมาเว้าจับสำเนาให้เห็นก่อนคติธรรมนอแทรกซ้อนสิพอได้ไต่ตอง นำ ขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีผลเพิ่มนำทัศพร กันเริ่มประเดิมมาให้มันมวนสิบสามกันทวนทวนจังจบมวนภาคเสียง นักผ่านคาถาตลอดเกียงสมบูรณ์แบบเทศนาอาตมาสิไขก่อนเทศนครยอนอมนะสาธุสนผู้มาล้อมสรับเสียงผู้สุทานเป็นธรรมะบรรณาการเอานิทานมาฝากตอนให้ฟังทอน บอนแสดงนั่นละนาคุณโยมเอ้ ย นอน เออในตอนนี้หันเข้ามาก้าวตานกระแสเรื่องคำก่อนทัศพรนอกันกุกโยกประเดิมดาสอน ตามคำก่อนสาดุกแดกระแสธรรมันลำคาก้าวถึงนางที่ฟ้าผู้เมียเงาทานพยิน นำ พุทธสดีนางใด สิ้นบุญเก่าได้ทำมาสิได้ลงปางป่าจากสวรรค์เวียงแก้ว นางในหมดบุญแล้วก็จำใจสิได้ห่างสิได้ไล่ลาล่างเวลา ล่างผู้สุนแนว นะอยู่บ่ได้อีกแล้วจึงเอื้อนแนวขอพรเป็นสิบตอนพระพรทิพย์จากพระอินทร์วันอาย นะขอ หนึ่งนานยามเมื่อน้องนางยายลงไปน้อมนุษย์โลกขอให้สุขยิ่งล้นได้ไปสุนพึงพญา นำ เป็นธิดาน้อเจ้าฟ้าสนุกก็กองกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์ผลคนยองนำข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานิลเนตรคือรังตาลูกเนื้อยาขาวมัวว่าคุณมัว นำ บาดนางหลิงและเยี่ยมแผ่แนมน้ำไม่มิ่งเมื่อยทั้งมักทั้งอยากได้ ว่าแล้วแล้วเปิดบ่เปลี่ยน ข้อสามนั้นขอให้คิ้วขาดโค้งว่าเหมือนดังขั้นสอนคนต่างงอนยามหลับเลือดวิไลบัดและเยี่ยมบัดเยี่ยมสายนอตาสิงลิงน้ำไม่หักพอ ยี่คิ้วต่อแต่ละครั้งพออยากลมว่าเท้าตาย นะข้อสินั้นยามขาวิโยกง่ายว่าตายจากเมืองแมนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ให้ซื้อพุทธสดีนี้นะถึงโลกีนอเดียนไต เมืองใดใดก็ตามสร้างพุทธสดีนอซื้อนี้อย่ามีให้ว่าเปลี่ยนแปล ง นะ ขอหานั้นขอให้ล้วนที่แม่งบ่เกิดราชบุตรตานะผู้ที่มีบุญพลาวาเลือนคุณทั้งค่ายศาสตร์ต่อไปถึงตายผู้ที่ยันลันลำคานะปีนมันดาของพระพุทธเจ้าพวงเอาให้ใครควรให้ใครควร นะขอหกนั้นวรกายเลิศล้วนบาสมสวนบาททรงขันสีวันมางามสวยดังบ่มานมีทองนะอย่าคือยิงใน ห้องบโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกลุ่มไตลือแท้แต่พนาง นะ ขอจิตนั้นสองทันสวยสะอาดอ้างประดุดปีกผู้มาลาปุ่นเปียบจุ่มท้องทันทั้งสองงามตีมว่าเต็งตึงงามเยี่ยมนะเทียมนางสาวสวรรค์ฟ้าถึงสลากายายอนสู่สลอนนอเตียงเต่ายำเท่ากายายานกายายาน นะขอแปดนั้นเกศาดำสะอาดอ่านประดุดปีกผู้มาลาแก้ไก่มาก็ดำดีงอกอย่าแซมซ้อนได้ นะให้เบิ่งงามนอดีด้วยสวยงามเพียนธรรมศาสตร์คือรังบาดแต่งแต่ไม่งามโก กว่าผู้ใด ขอเก้านั้นสังขาราโลกไตกะหากบ่ จีรังการจงบันดาลกายนางให้ของงามน้ำเฟืองผิวขาวเหลืองนวลเนื้อสวยงามตามเก่าสลาการกายเสากายน้องให้พองใสให้พองใส นะขอสิบนั้นให้เป็นเอกลักษณ์ใบปัญญาเลิศสมองดีนะไผผู้มีเว้นขอถือพันธนังห่างขอให้ปัญญาน้องต้องตามได้หูห้องนะเปิดป้องแก้ไขให้ นะ ในปล่อยไป นั้นทนา พี่พระองค์ ยนอม เออจังว่าในนอคังนั้นองค์อินทาธิราชไทยเลยปราสาทพรทิพย์สิบประการนั่งนั่งขอคู่สุแนวประทานเสียนพอพระอินทร์ประทานลาจบคาถาสิบเก้าท่อนเป็นนั้นว่าทัศพรนอตลอดแล้วกันนี้บ่ว่าหลาย นะจังว่าฝูงน้องอายพ่อและแม่ให้ต้องตึกนึกถึงศีลถึงทานที่ท่านทำลงไว้ นะผลทั้งใจนั้นมีบ่ขอเยี่ยนเสื่นเจ้าต้องอ่านอานิสงส์การทำทานเฮ็ดให้ซื่นวัดนอนยิ้มยิ้มละไม นะ สังเกตเบิ่งกะได้ยามเจ้าแบ่งทานของใจสิใส่ห้องห้องอิ่มอิ่มกะเสียมสารทานยามใดกะใจพองมหาคุณนอบุญใหญ่ท่าละไม่เพิ่นกะเอิ่นซื่นเจ้าให้มันคอย นะสะสมไปที่ละน้อยเทือนละน้อยสิเป็นหลายบาทยามตายได้เป็นทืนว่าเพิ่งบุญพลาล้นนำตายสุคนบ่คงยังไผสิยังคำฝ่าอยู่สัตว์ทุกหมู่นอโลกลุ่มไตบ่มีมุมดอกบอนตาย นะแต่ว่าบอนสิย้ายดอกไปสู่ภูมิสถานไผได้ทำนอบุญไว้คุณความดีสร้างก่อตายแล้วหอขึ้นฟ้าไปเน่า ยังนั่งสวรรค์ นะ ไผ ทำสัวไว้นั่นกำสิจองบัดยามตายดอกใหญ่เอ้ยไปอาบายตกหน้าโลกได้ถูกทรมานโลน สาธุสนทั้งคายยิ่งสายคู่สุทานศีลและทานนอก็ไว้ผลสิได้ว่าแน่นอนดอกแน่นอน นะสร้างความดีนอบ่เดือดร้อนโลกกะฮอนสรรเสริญขอเย็นเสือนทำดีกะจังสิมีคนยองอย่าทำหมองทำสัว สิเสียตัวให้ค่าอันห่างกายกะยาหาราคาบ่ได้มีไว้แต่สัวดีแต่สัวดี นะ สัตว์อื่นๆกะจังสีเส้นฝูงหมูวัวควายทางไพศาลบาหมูกุลสโลสางนะยามเมื่อสังขารมางหนังงาทั้งกระดูกกะยังมีนอขาไว้ว่าขายได้ผู้สุนแนว นะบัดคนตายกะแม่นแล้วห่างกะจีเผาไฟเลยบ่มีอันใดสิมาค้าขายซื้อนะคือคำก่อนเพิ่นสอนไว้กะวีลาวปะพันฟ้า ขอฝากโยมพี่น้องวิจารณ์ให้ว่าใครควร นะ ว่าพฤษภากาสอนอีกุลราชรนั้นปวดปงนะโททนสเน นงคงสำคัญไม้ในกายมีนรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์นะสถิตทั่วแต่สวัสดีประดับไว้ ในโลกานะปวงภาษาทั้งคายบัดยำตายสลายสีบดีส่วนยังอยู่ยังมาฟังแน่นแก่นสาร นะฝากแก่โยมทุกท่านเอื้อนนานสิเศร้าก่อนขอจบตอนเศร้าภาคสัวเดียวข้าวหน่อย ถอยคำก่อนเพียงนี้วังที่ปฐุมเรื่องยิ้มมาพานนอ ตอนเรื่องตอนนานะให้คอยฟังนั่นละนะ คุณโยมเออ โอ้ยโอ้ ยโอ้ยนอนเวตีโยมไม่แน่ของเวตีของนะไล่ นะแน่โยม นะโอ้ ยโอ้ยโอ้ย นอม สา